เป็นอิหยังล่ะลูก บ่สำบายติ แหน่ หัวก็บ่ได้ร้อนเดะล่ะ
แม่น้ำพิมพ์บ่อยากไปโรงเรียน
เป็นหยังล่ะลูก หือ
น้ำพิมพ์เบื่อน้ำพิมพ์เมื่อยน้ำพิมพ์เรียนจนปวดหัวแล้ว
ลูกต้องไปเรียนเดะลูก ส่ำนี้ยังบ่ไหวแล้วสิเรียนสูงสูงได้จั่งใด
ฮะเรียนสูงกว่านี้บ่แม่แค่นี้น้ำพิมพ์ก็ปวดหมองแล้วบวกลบคูณหารเรียนไปให้หยังน้ำพิมพ์เบิ่งพี่บ๊อบยังม่วนกว่าเลยปูนปูน
เราไปเรียนเอาความรู้เดะลูก บ่แม่นว่าไปม่วนอย่างเดียว ลูกเคยได้ยินอยู่บ่ ลำบากวันนี้สบายวันหน้า
ครูสบายวันนี้แล้วแม่น้ำพิมพ์ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเช้าเรียนแล้วแม่แล้วเช้าเรียนแล้วแม่แล้ว
ลูกต้องไปเรียนเดะลูก ลูกคิดว่าลูกเก่งแล้วบ่นี่ หึ
แม่สอนลูกเองตัวว่าลูกบ่จำเป็นต้องเก่งขอให้ลูกเป็นคนดีกับพ่อลูกบ่จำเป็นต้องเก่งขอให้ลูกเป็นคนดีกับพ่อ
แต่ก็ต้องเรียนเดะลูก สิได้มีความรู้
แม่บ่อยากไปโรงเรียนบ่อยากไปบ่อยากไป
ลูกบ่ต้องไปก็ได้ แต่ว่าลูกต้องหาเงินให้มันได้ก่อนเดะ โอเคบ่
อีเล่บ่แม่เย่เย่นี่ได้เงินสิบบาท
บ่แม่นเดะนี่ลูก อันนี้แม่ให้ไปโรงเรียนเดะนี่
แน่แม่ก็บอกว่าติล่ะเฮ็ดจั่งใดก็สิได้เงิน
เอ้า ลูกบ่รู้บ่ กว่าสิได้เงินมามันก็ต้องเฮ็ดงานก่อน
ถ้าน้ำพิมพ์ไปทำแน่ติล่ะ
มากินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่สิพาไปหางาน
เย่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้เฮ็ดการบ้านบ่ได้ท่องสูตรคูณ
ป่ะ คันซั้นเรามาลองเฮ็ดงานนี้เบิ่ง งานสบายสบายได้นั่งในห้องแอร์เย็นเย็น
เย่ของแอของแอไปไปไป
มาหยังน้อค่ะน้อ
สวัสดีค่ะ พอดีมาสมัครงานค่ะอาน้ำทิพย์สวัสดีก่อนลูก
ค่ะ พาคนไหนมาสมัครงานคะ
คนนี้ค่ะเพิ่นอยากเฮ็ดงานค่ะ
ค่ะ งานจะเป็นงานบริษัทเด้อค่ะ ถามน้องว่า น้องเฮ็ดงานได้บ่ส่งอีเมลใช้โปรแกรมพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ อ่านหนังสือออกบ่คะ ลองเบิ่งเด้อค่ะคุณแม่
แม่น้ำพิมพ์อ่านหนังสือบ่ออก เปิดเปิดคอมก็ยังบ่ทันเป็นอยู่
เห็นบ่ล่ะนำทีมต้องเรียนก่อน นำทีมจั่งสิมีความรู้จั่งสิได้เฮ็ดงานได้
โอ
เดี๋ยวคันซั้นไปลองงานอื่นก่อนเนาะ
อืม ป๊าไปลองงาน
คันซั้นมาเฮ็ดงานนี่ก็ได้เนาะลูกเนาะ พ่อคะรับคนงานเพิ่มอีกจักคนบ่ค่ะ
คนใดเนาะครับสมัคร
นี่ค่ะผู้นี้แหละค่ะ
โอ้คือหน่อยแท้ ไปกินข้าวมาใหญ่ๆกว่านี้มันค่อยมาเฮ็ดไป
โอ้เพิ่นอยากเฮ็ดงานก่อนค่ะ เพิ่นบ่อยากไปโรงเรียน
พ่อ บ่อยากไปโรงเรียนเฮ็ดจังไดเนาะบัด
แม่นค่ะ
รับเลยติ
รับไว้ทีอ้าวไปหิวดินเด้อไป ขนดินมาผุนเด้อผุดทั้งดินมาดีหิวดินมาพี่เด้อขันมาสมัครงานแล้ว รับงาน รับอยู่
คันซั้นนำทีมไปขนดินเด้อลูกเด้อ
เท่แล้วบ่
เทแล้วอ่าหิวมา เทเลย
หนัก
เทเลย
เท่หนัก
เออมาสมัครงานทำมันต้องเทเออเทลงไปนั่นละ นี่แหละเขาเรียกว่าคนงาน
เป็นจั่งใดล่ะลูก หึ
แม่น้ำพี่เมื่อยน้ำพี่ไปสมัครงานอื่นดีกว่า
เอ้า เมื่อยแล้วซั้นบ่ลูก เราก็เฮ็ดแป๊บเดียวหนึ่งเดะนี่ เฮ็ดส่ำนี้บ่ทันได้เงินนำเพิ่นเดะลูก
ฮะ เมื่อยปานนี้ยังบ่ทันได้เงินบ่ ป่ะป่ะป่ะไปหางานอื่นนำ พามาหยังทุ่งนา
นี่เด้งานของลูกงานต่อไป
เอาเอื้อยเจ้ามาหยังอะ
อ้าว หวัดดีครับน้าก่อนติล่ะลูก
สวัสดีครับ
นี่ล่ะว่าสิมาฝากหลานเฮ็ดงานนำ
เอาบักหลาคือยังน้อยๆอยู่ คือสิมาเลี้ยงงัวคือบ่ไปโรงเรียนล่ะลูกฮะ
โอ๊ย เพิ่นบ่อยากไปโรงเรียน เพิ่นอยากมาลองเฮ็ดงานเบิ่งก่อน ฝากเพิ่นแหน่เด้อ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ได้ไอ้ลูกพาไปพันหัวคือ คือหนาเอาหาพันหัวเด้อพันหัว เออเดี๋ยวพันให้เออจังซี่แล้วก็พายกันนี่นะพายนี่นำค้อนตอกลักนำแล้วก็เสือกงัวจูงมันไปพระคุณนะลูกเด้อให้หลายตัวลากให้เบิดเลยลูกเด้อจุดตันจุดหนึ่งบ่หันบ่หนึ่งอย่าผูกไกลกันมันสิคล้องกันเข้าไปใจบ่ลูกผูกห่างๆกันนะลูกเนาะถ้าผูกไกลกันมันสิคล้องกันมันสิหัดคอของตายโอเคบ่คะเออไปไปลูกไปไปเด้อเดี๋ยวนายพักผ่อนก่อนหน้าเมื่อยแห้งแล้วมื้อนี้โอ้ยงัวก็หลายโตแห้งเป็นได้ละเอื้อยคือได้พาอันลูกมาเฮ็ดอันเลี้ยงงัว
โอ๊ย ก็เป็นนำเพิ่นบ่อยากไปโรงเรียนนั่นล่ะ
โอ้สั่นก็ให้เพิ่นหัดเฮ็ดก่อนหั้นน่ะเพิ่นสิได้ไปอยากไปโรงเรียนมื้อนี้เพิ่นบ่ทันรู้เพิ่นสิคร้านไปโรงเรียนเนาะจั่งมาเฮ็ดจั่งซี้
แม่น นี่ก็พาไปลองหลายงานแล้วเดะนี่
บ่เออให้เพิ่นลองเบิ่งก่อนหั้นน่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ลบมาดอกเดี๋ยวสักมื้อก็ได้ไปโรงเรียนเองนั่นล่ะ
เร็วเร็วเร็วมามา ไปไปนอนกันเด้อ
เอ้าเอื้อยให้ละงัวข่อยไปไสเบิดแล้วมันหลุดแล้วบ่บ่เห็นบ่โตฮะ
เอาเดี๋ยวเอื้อยไปหาหลานก่อน เอาลูก ลูกตื่นแม่ลูก เอาน้ำทีมเป็นหยังคือมานอนอยู่นี่ลูก งัวไปไสเบิดล่ะ ฮะ งัวไปไสเบิดล่ะลูก ฮะ ที่ได้มานอนอยู่จั่งซี้ล่ะ งัวไปไสเบิดล่ะ
แม่น้ำพี่อยากไปเรียนแล้วน้ำพี่เมื่อย
เป็นจั่งใดล่ะลูก ฮะ เมื่อยอยู่บ่ เป็นจั่งใดล่ะ
ทั้งเมื่อยทั้งหอนแม่
เฮ็ดงานมันก็เมื่อยแนวนี้ล่ะลูก
น้ำพี่ตากแดดจนโตดำเบิดน้ำพี่อยากไปเรียนเหรอ
แน่ไสบอกว่าอยากเฮ็ดงานบ่อยากไปเรียนแล้ว มันเมื่อยบ่แม่นบ่ลูกเฮ็ด อั่น ไปโรงเรียนนั่น หึ
น้ำพิมพ์อยู่โรงเรียนน้ำพิมพ์มาได้ตากแดดป้านนี่น้ำพิมพ์ดำเบิดแล้ว
มันเลือกงานบ่ได้เดะลูก ถ้าลูกอยากเลือกงานขนาดนั้น ลูกต้องเก่ง ต้องมีความรู้ ใช้ความคิดแทนกำลังกายเดะลูก
อยู่โรงเรียนยังม่วนกว่านี้เลยครูสั่งการบ้านยังบ่เมื่อยปานนี้ลูกขอไปโรงเรียนได้บ่แม่
ไปอยู่บ่ลูก ไปโรงเรียนมันเมื่อย มันปวดหมอง ลูกเป็นคนเว้าเองบ่แม่นบ่ลูก หึ เป็นหยังล่ะลูก หึ
น้ำพี่เบื่อน้ำพี่เมื่อยน้ำพี่เรียนจนปวดหัวแล้วน้ำพี่หูเลยแม่ การทำงานมันต้องใช้ความหูความอดทน
ต่อไปนี้ก็ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ มีอิหยังเล็กเล็กน้อยน้อยก็อดทน สิได้ใช้ความรู้ความสามารถไปเฮ็ดงาน ก็จั่งสิบ่ได้เมื่อยแนวจั่งซี้
ครับแม่ต่อไปนี้มีสิตั้งใจเรียนแล้ว
แฮ่งเลูกใหญ่ขึ้น แม่ก็เหลือเวลาน้อยลง ลูกต้องใช้ความรู้ที่มีอยู่เลี้ยงชีพเจ้าของ ถ้ามื้อหนึ่งบ่มีแม่ ลูกก็สามารถเลี้ยงเจ้าของได้
แม่
โอ๊ย เราลืมอิหยังบ่น้อ
โรงเรียนลูกไม่เฮ็ดงานก่อสร้างมันเมื่อยเด้ลูกหลา บักหลาต้องเรียนเด้อลูกเด้อเรียนได้เป็นเจ้าเป็นนายจนตัวจะไม่เฮ็ดจังซี่มันเมื่อยมันร้อนแดด บักหลาไปเรียนเด้อลูกเด้อเรียนเก่งๆ